โอ้ย
อุ้ยเมาเบิล58นี้ อุ้ยเฮ้ย ได้ยินเสียง
ไอ้เหี้ย15ตัวไอ้เหี้ย
เกินไปเปล่าเกินไปเปล่า
เอาอีกละทุกคน <laughs> คือเดี๋ยวนะคลิปที่แล้วเรา5-8ใช่ไหมคลิปนี้เหลือ4-6นะครับผม <laughs> จำนวนคนน้อยลงเรื่อยๆแต่ว่าสิ่งที่เพิ่มมาแน่นอนคือความตื่นเต้นนะครับ และความพิเศษของวันนี้ครับก็คือได้เล่น T77 สมใจอยากสักทีนะครับผม <laughs> คือคลิปที่แล้วเขาโน T77 ใช่ไหม
ใจเย็น46 46 46ท่องไว้
รอบนี้แหละ <laughs> 46ท่องไว้เฮ้ย โหยตัวแรกเกือบตาย เอาละครับผม และจำนวนคนไม่เคยจะเท่ากันสักครั้งครับ
แยกหนึ่ง
ก้าวข้ามเรื่อง ความแพ้ชนะไปแล้วนะครับเน้นความตื่นเต้น
Double kill.
เนี่ยครับพอได้ยิง T77 นะด้วยความที่แบบอยากจะเล่นมานานนะปืนนี้
Bomb has been planted.
ไม่เป็นไรครับเขาไม่เจ็บแต่เราเจ็บ
Headshot.
เอ้ยเอ้ยเอ้ย บอกเลยว่าฉายาที่ใส่มานี่ เพื่อปืนนี้โดยเฉพาะ เข้ามาอย่างวะเดี๋ยว อุ้ยโอ้โหมาแล้ว มาตอนไหน <laughs> เกือบไป แต่เอาเข้าจริงมันก็ฉายาเดิมนะครับทุกคน <laughs> คุมเลเวล3เหมือนเดิมนะครับคือก่อนหน้านี้ไปเล่นแต่ snipe แล้วเปลี่ยนไปใช้เป็น snipe 4มานะครับ จริงก็แค่กลับมาเล่นฉายาเดิมเท่านั้นแหละ <laughs> ไม่รู้พูดทำไมผมเนี่ย เฮ้ยบนดัน สวย เฮ้ยมันเข้าไม้เข้ามือจริงไหม อุ๊ยอุ๊ย
ห้องเจ็บ น่าจะไปแท่น
จัดไปครับท่านเอเหรอ เฮ้ยมีบีบางตัวพี่เอ้ย โอ้โห
เกือบแล้ว
เดี๋ยวนะคนนี้เขาชอบมาโผล่แบบมาไงวะเนี่ย
กูก็ตกใจเหี้ย
<laughs> ผมก็ตกใจ ตั้งแต่ในบีเมื่อกี้แล้วมาตอนไหนไม่รู้
โอ้โห มาคัดจมูกอะไรตอนนี้เนี่ย
<laughs>
ไม่ทันเกาจมูกเลย
Mission fail.
อะไรครับเนี่ย
Okay, let's go.
เอาวะมันจะต้อง ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับทุกคน อุ้ยเจ็บ ยาวเจ็บมากๆมีเจ็บตัวหนึ่งครับพี่ เอาจริงนะทุกคนเล่นแบบเนี้ยคือทุกครั้งนะยอมรับเลยครับไม่เคยคาดหวังที่จะชนะไอ้นะ <laughs> เน้นเอามันนะทุกคน
แม่งเอ้ยระเบิดเยอะเหลือเกิน
คือแบบ <laughs> คน
โบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าเลย
ห่างกันคนเดียวเลยยังว่า เสียเปรียบอะนะ4 6 5 8นี้ อุ้ย ไม่โดนหัว ไปแล้วครับเข้า B แล้วครับ
มาเอตัวนึง
ลอง B บักครับพี่ผมวาง B นะ
Bomb has been planted.
B บัก มาแล้ว สวยเอ้ยดูผมพี่สวย
สวย
ขอบคุณมากครับพี่โน
โคตรเดือดอะ
โอ้ my god ดันโค้ง A พี่ เฮ้ยสวยครับ5คนเลย5คนเลย5คน ไปแล้วหนึ่งครับไปแล้วหนึ่ง ขอแบบ4 6แต่ก็แบบ ไม่หลุดไม่อะไรเงี้ยได้อยู่นะอุ้ย สวยพี่ เอ้ยบนได้บนได้ สามแยกพี่ โอ้โหเจ็บเลยโดนไปนิดนึง เอาเรื่องครับผม เฮ้ยก็เอาอยู่นะ <laughs> เป็นเล่นไปนะครับขึ้นนำแล้ว
เปลี่ยนเป็นลั่นไวหรือเปล่า อาจจะแบบใช้
อุ้ยเมาเบิล เฮ้ยมันมีตัวพี่เบลดันไปแล้วเข้า ห้องเขียวเล็กไปมั้ง สวยพี่ ระวังยาวมานะ
ยาวมา
บัตรเอ้ย
โอ้โห
Chain headshot.
สวย เดี๋ยวถูกไหม
โอเคพี่
ไปวิ่งไงวิ่ง
Chain headshot.
เอ้ยเบาเบิลโอ้โห
ยาวยาว
โอ้โห คลิกขวาเบิลโอ้ยเกือบไป โอ้ my god 2 วินเพื่อ จบเกมนี้นะครับในฝั่งบุก
Chain headshot.
ตัวนี้น่าจะ ใน B หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ โอ้โหวางเลยแล้วกัน เฮ้ย
Chain headshot.
ได้ยินเสียง
ไอ้เหี้ย15ตัวไอ้เหี้ย
<laughs> เอาวะ
เกินไปเปล่าเกินไปเปล่า
เกินปุยมุย
วิ่งยาว
<laughs> เอาวะทุกคนวีเดียวครับ My God โอ้แต่ที7ได้คือแบบ จะบอกว่ามันโกงก็มันก็โกงนะทุกคนสำหรับผมนะ คือมันเป็นปืนคู่ที่น้ำหนักเบาอะ อุ้ย
Headshot.
เฮ้ยผมเข้าบีนะพี่ อ้าวเหลือเราคนเดียว โอ้ขวามาด้วยนะครับ
เนี่ยของแท้
อาจจะเฮ้ย น่าเอาตัวนี้ก่อน
เก่งกันพอดี
เฮ้ย <laughs> ตัวนี้ชนกันเลย
Okay, let's go.
เอาวะเอาวะใจเย็นครับ วินเดียววินเดียว <laughs> ตื่นเต้น
มันจะดัน ยาวมาสองตัว
โค้งเอถอยไปแล้วพี่ เฮ้ยขวา ซ้าย
เกือบโดนเฉย
โค้งเอโค้งเอ ตายพี่ โอ้โหบนดัน เอาแล้วปิดไม่ลง ปิดไม่ลง <laughs> นี่อะไรนะ อ๋อมันอยู่ที่ใครอยู่หลังกระบอกปืนใช่ไหม อุ้ยยาวโดนระเบิดอีกแล้ว ต้องหาตัดก่อนวะผมว่านะ เพราะว่าถ้าบุกเข้าไปเนี่ยเราโดนเราเทรดจำนวนคนเนี่ยไม่น่าจะคุ้มนะครับ ของเอ โหตอนนี้ดันมาพี่ดันโค้งด้านบนเลย เอ้ยบนแว็บ บ้านก็เสี่ยวมานะครับโอ้ มันตายเฮ้ยอีตัว
อยู่ซอก
Double
เฮ้ยไอ้ตายสอง สวยพี่ ผมเจ็บว่ะ ไปบนไหมไปบนไหม ถ้าอยู่บีบักตัวหนึ่งพี่เราแบบ เอาแท่นเหรอมันอยู่บักนะ จ้าผมวางเองนะ
Bomb has been planted.
ที่ไหนวะตัวนี้ เฮ้ยจ้าผมเจ็บแล้ว
ตีเมื่อกี้
<laughs> สวยจ้า โอ้ยขอบคุณมากครับ
โอ้โห21
Red team win.
ไอ้เหี้ย
โอ้โหคือที่ผมพูดน้อยๆไม่ใช่นะทุกคนมันตื่นเต้นนะครับผม <laughs> โคตรตึงแล้วผม แต่ทีเจ็ดพี่ฝั่งเราโคตรโหดเลย เดี๋ยวลองเชื่อมั่นเพื่อนในทีม เอาวะกลับมาเป็นฝั่งที่ได้เปรียบนะครับแต่จริงๆนะถ้าเราผมนะครับ ถ้าจำนวนคนเขามากกว่าเนี่ยมันจะกลายเป็นเสียเปรียบนะ โอ้โห เพราะว่าถ้าหลุดบอมไหนสักบอมเนี่ย retake ไม่ได้แน่นอนนะครับ retake โคตรยากอะ ฮะ จ่าหลุด <laughs> จ่าหลุด โอ้โห เหลือ3-6ครับผม <laughs> จาก 4-6เหลือ3-6
กลับ ยาวมา
เฮ้ย บนเข้าพี่เข้าบีเข้าบี โอ้โหจากบนอีก ต้องเล่นสีไฟแล้วไหมแบบนี้ <laughs>
ไม่รู้เลยว่าจะติดสีไฟตรงไหนดี
ใช่พี่แบบ โถมทีโคตรเยอะนะครับ
ยาวก็มา
เฮ้ยยาวเยอะปะห้องเขียวไม่ออก
ยาวไปสามแยก เหลือยาวตัวนึง
ตาย
ยาวครึ่งหลอด
เอ้ยโดนแท่นโดนไปแล้วโดนไปแล้วเอพี่
โอ้โห
เอลงเอลง
ป๊อปเลย
โอ้ย
Bomb has been planted.
โอ้โหยาวสอง
เชด โอ้โห เขาจริงแล้วอะ
แบบได้เวลากูเอาคืนอะไรเงี้ย
<laughs> เวลาเขาเอาคืนแล้ว <laughs> เฮ้ยนั่นเหมือนจะมาไวนะพี่ รอบเนี้ย โหแล้วผมเจ็บด้วยนะครับช่วงนี้ โอ้โหมุมเดิม
แล้วกลับ
โอ้โห
Mission failed.
ดูทรงแล้วยับว่ะทุกคน <laughs> 3-6 โอ้
All right,
my god หาทำนะครับ ไม่มีใครเขาจะบอกอะไรแบบนี้อีกแล้ว3-6ก็มา เฮ้ยบน ตรงที่โดดอะพี่เอาตรงที่โดดแทน เฮ้ยมันจะเอวพี่
Double kill.
ลงสามแยกไปยัง ที่โดดตรงที่โดดแทน สวย เชดเอาว่ะ
โอบหลุดตกใจเลยกู
จากเพชรเคเลย
Mission success.
<laughs>
Okay, let's go.
ยาวพี่ระวังระวังยาวมันชอบยาวมันชอบเนียนเข้ามาหลายรอบอะ โหสามคนเหมือนดูกันคนละแบบคนละบอมอีกคนดูยาวเนี้ยหมดแล้วนะ
โอ้โหยาว
อุ้ย
Headshot.
เฮ้ยไปสามแยกมั้งพี่โน ไม่มีพี่ โอ้โหยิงไม่โดน
Bomb has been planted.
บึ้ม
หุ้ย สวย
เดินฟรี
พี่โดนหลัง
ยาว
All right, let's move out.
<laughs> โอ้ยซีสองแล้ว เอาวะ <laughs> เต็มที่ที่สุดแล้วครับผม ระวังยาวพี่ ข้างหน้ามาช้า
ยาวยาวเคลียร์ยาวเคลียร์
ยาวเคลียร์บนเข้าตาย
Headshot.
เฮ้ยเอโดดแทน บนเข้า สวยพี่ เฮ้ยเกินช็อตนี้รถเดียวหมดเอาอะ
Mission success. Okay, let's go.
เวอร์เกินครับ
ยาว
<laughs> ผมว่าเอไวแน่แล้วรอบนี้
ยาวตายหนึ่ง ยาวตายหนึ่ง
สวยพี่ลงเอลงเอสวย เฮ้ยคนเรามากกว่าแล้วพี่ สวยสุดท้าย เจ็บมากพี่เบลซ้ายสวยโอ้โหเอาวะพี่ผมมาแล้ววะ และพี่ผมเพื่อนติดครับ เกินปุยมุ้ยอะ
All right, let's move out.
ตัดยาวก่อนปล่อยแม่ง
โอ้ยพี่เดียวพี่เดียว <laughs> โหนี่ถ้าไม่เป็นทีเจ็ดผมนึกไม่ออกเลยนะว่าจะยิงได้กี่ไหมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวบนเข้าสามแยกสามแยกสามแยกลงไปแล้ว
Kill. Triple kill.
พี่โน่ขึ้นบักพี่โน่ขึ้นบัก สวยพี่
ไปบนตัวนึง
บนเอ้ยยังไม่เข้านี่หว่า
เกิดน่าจะล็อกไปแล้ว
ใช่ใช่พี่อยู่แนวเขียว
ตัวเล่นยาว
อ้าวไม่มีเหรอพี่เปียว ไปยาวหมดเลยมั้งพี่โน่
ได้
สามตัว
อยู่คนเดียว
ดูสามแยกให้อยู่พี่ เฮ้ยเอาอะไรป่ะพี่เปียวดำแล้ว
ไหนวะ
เอ้ย เขาบีเฮ้ยเดี๋ยวแล้วมันไปไงวะ
ขวามือ
อ๋อขึ้นไปจากบาร์ก็ดีตอนนี้พี่โน่โดดยาวไปใช่ปะส่วนกันแต่ผมมาไม่ทันด้วย
Chain Killer.
ตาย โอ้ย แต่ละวิน <laughs> เจแล้วพี่โน่อย่างลั่นโคตรแบก
Blue team win.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.